กระโดด
แม่ย่ากับบ่าวดาวก็กลับมาแล้วพี่น้อง กลับมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้ว
ก็สิค่ำ บ่ายสอง
อืมป้าโถได้ยังน้องเนย หน่วยบักใหญ่หนึ่ง น้องเนยก็หัวหยุงหัวยองน่าก็ตื่นจากนอนน้องเนยก็ได้ เด็กน้อยเขาก็รับป่ะลุง รับปุยปุย เอ้าจักกิโลเนาะ มาให้ครับถอยบ่ เออถอยอึ๊บ
มีหมักกระหมุดแทบงำ
ขายเบิ่งดูฮะ มันเป็นหมากละมุด มังคุดอันนี้นะ อ๋อทุเรียนลูกใหญ่ อ๋อถั่วใหญ่อีหลีได้พี่น้องเอ้ย หน่วยเท่าไรนี่แม่
พันบาท
หน่วยละพัน
โลละสองร้อยกว่าบาท
จักกิโลนี่นะ
ฮอนฮอนห้าโลหัว
อื
จัดใหญ่จัดเต็มเหรอ
มโถ จัดใหญ่จัดเต็มมาหน่วยมันก็งามอยู่แต่ว่ามันสิ
ฮะ
ข้างในมันสิงามคืออันนี้บ่
ทำไมมันสิบ่งามมันสิไปใส่
แล้วมันจะบ่งาม
ป๊อดถูคู่ใหญ่เติบ น้องเนย เบิ่ง
ไปสิไปสิหัวใส่
ถ้านับหนึ่งสองสามสี่
มีสี่คู่จ้ะ
บ่ได้สอง ห้า ห้าคู่น้องเนย
น้ำมันบ่เขา
เบิดนี่ห้าพันบ่ห้าพันวะหนึ่งพันบาท ป๊อดเกิดมากอะ
นั่นคือเห็นนั่นนี่แหละ
อืม ตั้งแต่เกิดมากอะครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
น่าสิเห็นมันพันบาทฮะ
ซื้อ เพิ่นว่าซื้อทุเรียนให้หนึ่งพันบาท จัดไปน้องเนย ขอบคุณ
ขอบคุณใช่ไหม
ขอบคุณแม่หลายเด้อ
ขอบคุณแม่หลายๆด้วยจ้า
โดย
ขึ้นทุเรียนหากิน
ที่ซื้อบักทุเรียนให้ทุกคนได้กินเนาะ
แล้วคุณ
เพิ่นเห็นนั่น จัดให้เพิ่นว่า
เฮ้ยคือเข้าบัดนี้
เอาไว้คือเก่า หนึ่งพันบาทพุ่นล่ะเนย อืม
น้ำลาย
ยกเลยเลยมีขวนอยู่
บ่มีขวัญขวัญมันหายเลย เพิ่นแถมหมากมังคุดให้บ่นี่ อืม ทางน้องดีดแล้วก็แฟน ครอบครัวเฮา กินบาทนี่ขอบคุณแม่หลายเด้อฝากเงินมาซื้อทุเรียนเนาะ ให้ทุกคนได้กินอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานเจริญรุ่งเรืองเด้อแม่เด้อ อืมเดี๋ยวค่อยว่ากันเลย
ผัดมาเทียบ
กลับมาเลยพี่น้องเอ้ย
อืมสวัสดีพี่น้องที่เขาแกงเห็ด
แกงเฮ็ดนี่แกงเฮ็ดบดแต่เช้าโอ้โหแหละ กลับมากิน น้องเนินน้องซ่าบ่กินบ่ข้าวปุ้นนี่
ช้า ขอบคุณ เนยช้าช้าพี่บอกช้าอยากมากิน
งอด
มากิน
ไม่เคยกิน
พักกันแกงหัวลึกๆอยู่
เอ๊ะหมากันนะเอาไหมกินไหม
เบิ่งสภาพส่วนสิขาอีกแล้วกูเบิ่ง
หืม
บ่รอด
ถ้าไปนอนตื่น
เอาสิ
เขาหากันนอนตื่น
มันยังยังที่ว่าบ่ไปลูกไข่ปานนี่แหละ
กิน
เจ้าอีกบ่เป็นเศร้า ตีมาลงน้ำน้องพอ <laughs> ไข่น่ะ
<laughs> พามันไปเล่นน้ำน้องอยู่บ่
ตีลังกา อืมตีลังกามันจะเหี่ยวตีมันยันตายจังนะ
อืม
<laughs> ปีนลงน้ำน้องโลดตีลังกาตึ้มลงไปแม่ โอ้ ไปน้ำน้ำพุ่นน่ะ
นี่บ่
อืม
ก็บอกกินยานะนะเฮ้ยทำไมคะ
กินแต่แม่ยาน่ะเหรอ
โอ้ย
ยาดีไอก็ซื้อมาสิซื้อ ซื้อมาบอกกิน
ลองเบิ่ง สิกินได้อยู่บ่เลย เนาะ
บอกกิน
ใจได้
กาบมันก็ดีแต่ใช้ได้เขาตาเขาต้มกิน แมวมันขุดน่ะ
ยาดีไอน่ะเบิ่งไปเก็บมากินของเจ้า
เธอไปใช้แต่เธอน่ะ
พักพอพาบ่
มันแสบเธอ
หมาอันนี้ก็คือบ่แซ่บแท้
มังคุดนี่ เมื่อเขาขายบอกว่าใส่ตู้เย็นตี ว่าที่ขายเบิดเหมือนเดียวเนี่ย อืม
หัวใหญ่ๆอีกแล้วจัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้น
อืม ก็จะจัดกระปุ่น
มาใครสิกิน มาชาเนย
มาจัดกระปุ่น
มาจัดข้าวปุ้น สบายดีเด้อพี่น้อง
คือมากินอีกแล้วจีกระปุ่น น่ะมันยัง
กลับมานะพี่น้องเอ้ย ไปแล้วก็ เฮ็ดเพื่อความสบายใจเนาะอันนี้
อืม เอออันรักกว่าทำสิของเฮาอยากเต้าอยากดีของเฮาอยาก
อืมกับบ่ได้อันนั้นเต็มร้อยดอก
อืม ตามมัน มาได้ก็ได้
กับ บ่ หมายความว่าเฮาก็บ่ได้เชื่อจนว่า
ลงลงตัวสิ
อืม
อาชีพก็ ก็เชื่ออยู่แล้วเขาก็เชื่ออยู่
เชื่อแฮงบ่แน่แหละ ยาแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องบ่ได้ไปดอก บ่ได้ไปอีกที่เนาะยังสิไปอยู่บ่
บ่แล้ว
พ่อเลยที่เฮาพ่อเลยเฮา
พอแล้ว พอแล้วจบแล้ววิธี
อืม
วิธีจบแล้ว
มีแต่รอสามปีแจกขาวเท่านั้นบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็จบแล้ว
จบ
เออแล้วก็จบเลยบัดนี้เอาง่ายๆเนาะบ่ต้องหยังมากมาย
อืม
ยาแล้วบัดนี้บ่ได้ไปเบิ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
จบ บ่พอพอแล้ว
พอแล้ว
จบแต่หูแหละ หูไปเลย หูแจ้งเลย
อืมไปแล้วก็สบายใจแล้วก็
อืมสบายคือฝึกลูก
สบายดีพี่น้อง
ฝึกก็เป็นได้มันจะหูจักดีอ่ะ
ยาไป
ไปเลยหาเพิ่น
ไปลงมา
มันอยู่เขาก็อยู่
ไปสู่ไปกินไป
อยู่ไปกินไป ไปไปคือกันนั่นแหละอืม แต่แต่
ไปเอาเองลูก
เมื่อท่าน
เรื่องของธรรมชาตินะแพง
ของธรรมดาผิวของธรรมดาดอก
คิดจะว่าเป็นธรรมดาธรรมชาติ
ที่ไปก็เพื่อความสบายใจเนาะ
ยังรอขาเพิ่นยังตายเป็นกับกิโลนะโอ้ย พอแล้วกับปุ่นนะของฉันเอาปุ่นบ่เอาเหยื่อซะก่อนบ่ โอ้ยทำมาปุ่นนี่เอเด้แค่นี้
ยังแสบอยู่ตัวสดลงมันเสียง
ยามอยู่สั่นบ่นี่ ยามมึงหน้ามันบ่ห่วย
โอ้โยมันเป็นอะไรไม่ได้
จากแล้วกูโดยใส่ตู้เย็นไว้สิดอกเขาสิใส่ตู้เย็นที่
ยังคือเก่ายังคือเก่า
ตัวอุ่นตัวอุ่นอยู่เช้านี่
อืมยังคือเก่าอยู่
ป้าถึงน้ำไก่คนนี้มาเด้อพะยาลูกหลานเด้อ
ว้าถูน้องเงินมาเด้อพี่น้อง
อย่าจะมาผลิขึ้นฮอดได้อฮะ โอ้เขาปุ่นเบิดระบ่ปัจจุบัน แห่เพิ่นว่า มันได้ก็บ่อยากแล้วคนบ่อยากเนาะ หักเยือนพักเชิญมันสิแซ่บเลย
อันนี้น้ำหวานน่ะกินบ่ กินบ่น้ำหวานน่ะ ไม่ใช่กับพวกปะนั่นชอบกินข้าวกัน อะไรบ่มีผิดเนาะ
เออโอเค
อืม
โอเค
พี่เพิ่นนะเขากินอยู่เลยเนาะ อยากกินหมกทุเรียนบ่ ดูหาไป ดูหาอะไรต้องเบิ่งดู อืมก็หาผูกหาแล้วเบิ่ง
ก็หุ่นเรียนส่ง
เขาขึ้นมาบ่ได้ก็ให้ตอนแลงเขาอยากเฮ็ดเวียกให้เขาขึ้นมา
อืม
ผู้บอกเขาชื่อว่า
อืม
ตอนยามเรียกตอนแรกนี่ขึ้นมาสิ
ไถนาแล้วจั่งขึ้นมา เด้อพี่น้อง กระปุ่นนำกัน น้ำมันบ่เบิดเลยซื้อกระปุ่นมาแต่แกงกอก
หืม
กินเลยว่ะ
ตักแบ่งเอาเลยเหรอเอาถ้วยมาตักเอา
อืมเนี่ยหาถ้วย ไปหาบ่วงอืม
มันแซ่บคือเก่า
อืมบ่วงนั่นมาเถอะ หาถ้วยพูด
ถ้วยตักแบ่งเอา
หาถ้วยยังก็ได้พูด
แซ่บคือเก่า
เนยบ่กินบ่หวานนี่เนย เดี๋ยวแต่ตักเอา
นี่นอนแช่หนุ่มก็อยู่
เอาตัก
อยู่ตลาดบ่
อืม
มาตลาดก็มาพี่ติน
บ่ได้ซื้ออันมาว่านนี่เด้
บ้านบ้านกินเหรอบ่
เด้นี่ ห้ามเลยเห็ด
แม่ละบวง
อ่าบ่ได้
แซ่บ แซ่บกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
อืม
คนมันแห้งคักๆแห้งกระมัน
ลูกกระปุกกันนะจะว่าใหญ่ๆนะ
กะทิกะทิแล้ว กะทิก็เป็นลิตรผมจะ
อืมมาคือแม่ก็ทุกคน
หืม เฮ็ดอยู่
เพชรแห้ง เพชรเพชรแสะคือว่าเพชรนัว มาทางนาบออยู่
หืม
มาทางนาบอบ่ บ่ได้เนาะ
แต่ของเราหิน แต่ของเราหินสิ
อืม
แต่เพื่อนเขา
ห้ากัน
เพื่อนเขามันหลังสิเด้ มาทางห้องเรียนสินะ
อืม อืม
เพื่อนเขาบอกหลังนะ
อืม
เออเธอได้จะไปซื้อเบียร์เบียร์ไม่มาปลูกอยู่เธอจะเข้าทันเมื่อจัง
อืม
มื่นค่ะ มือสิจะแหกหน้าแล้วก็ทุกก้าแล้วบัดนี้
อืม
ทุกคนหมู่สิจะดำก่อนได้เฮาเนาะ เผื่อมีเงินก็ก็จะจ้าง
ไปว่าไปเอา
มาซ้ำซอยก็จะ
อืม
ได้เอาไปหาใหญ่
เอาพริกให้มันน้ำปะในหมอของเขาหน่อยนี่เนื้อมันเก็บมาหมาหน่อยอยู่พอ เนื้อหน่อยเก็บมา หาดูหมอของเขานะคือว่ามื้อเช้านี่หมอของเขาน้อยๆเด้
อืม
ตัวนี้มันตัวนี้มันแก่มันเค็ดแห้ง
หมอของเขาได้ร้อยเห็นบ่น้ำหมอน่ะ มันอยู่น้ำหมอน่ะแต่ที่ เห็นบ่ตั้งใช่น่ะ
แซ่บ
ห้ามเลยทะลุหัว มาไหน เฮ็ดน่ะบ่ทันนั่น บ่ทันได้ออกแต่คนเต็มโคกแล้วเนาะ ให้กำลังไปหาเฮ็ดเนาะ
อืม
ทั้งบ้านใหญ่ก็มาแล้ว
บ่ดีพี่น้อง
เฒ่า
ขายก็อยากเนาะ ให้ก็อยากเฮ็ดบดนี่แหละติ
ถ้ายามถ้ายามมันเฮ็ดออกแล้วโคกน่ะบ่เป็นตาย้านปานใด
ยามแรงเด้
ถ้ายามแล้งหน่อย ย้านอยู่เนาะ
ยามแรงก็จะย่านอยู่ มันสิห่างคนเนาะมันสิเย็นเย็น
อืมแล้วก็ไปหาเฮ็ดอยู่ไร่อยู่นาบางคนก็เลี้ยงงัวเนาะ
อืม
ไปป่า ยังไงก็พอไปอยู่ไปพอมาอยู่ เอาซะกินแล้วนะคุณนั่น อ่าเดี๋ยวเอาจนเบิดหมอบาดนี้ซื้อมากินจนเบิดเลย พอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ
อืม
ขอบคุณทุกๆคำแนะนำ